สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนี คุณรู้หรือไม่สิ่งที่ดันพลังเร็วที่สุดในตอนนี้คืออะไร ผมจะบอกให้ก็ได้ สิ่งนั้นก็คืออัญมณีบอกเลยว่าดันพลังโคตรดี แต่หาโคตรยาก มาดูกันว่าใส่แล้วพลังจะเพิ่มขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอัญมณีนะครับว่าใส่แล้วพลังจะเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็แต่ละเม็ดเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีอัญมณีใช้นะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับแต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องของอัญมณีเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของ rune ก่อนนะครับอ่ะ อย่างที่ทุกคนได้รู้กันเนี่ยครับคือตอนนี้ทางเกมได้เพิ่ม rune นะครับที่เป็นกรอบทองมาทั้งหมด 3 แบบนะครับก็จะมี rune โล่กรอบทองนะมีดาบกรอบทองนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นหัวใจกรอบทองนั่นเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับในอัปเดตหน้านะเราจะได้ rune กรอบทองชนิดที่4เนี่ยครับก็คือ rune เนี่ยสนามแรงบิดหรือว่า rune ม่วงกรอบทองนั่นเองนะขนาด rune โล่กรอบทองนะครับใช้แต้มแรกอยู่ที่180 แต้มแต่ว่า rune ม่วงกรอบทองใช้240 แต้มมันจะโหดขนาดไหนอ่ะบอกเลยว่าใครนะครับที่อยากได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังเปิดไม่ได้นะครับสามารถเก็บรูบิกแดงแล้วก็รอได้เลยนะอัปเดตหน้ามาแน่นอนนะครับสำหรับ rune ม่วงกรอบทองนะครับมาทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของอัญมณีนะว่าแต่ละเม็ดทำอะไรได้นะครับใส่แล้วพลังขึ้นมากน้อยขนาดไหนวันนี้ผมจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับก็คือ ID พลังหลักร้อยล้านแล้วก็ ID พลังหลัก10ล้านนะครับจะได้ test ให้ทุกคนได้รับชมไปเลยนะครับจะได้ชมได้ทั้งหลักร้อยล้านหลัก10ล้านนะครับใครที่เพิ่งมาเล่นก็สามารถดูได้นะครับจัดไป มาก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราเนี่ยจะรู้วิธีการใส่อัญมณีเนี่ยเราก็ต้องนี่ ทำการเนี่ยปลดรูนให้เป็นกรอบทองก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูนโล่เนี่ยรูนดาบเนี่ยแล้วก็รูนหัวใจเนี่ยอ่ะส่วนวิธีการหาเนี่ยก็คือมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่เขตไร้ที่สิ้นสุดเนี่ย1เดือนเนี่ยเราจะสามารถทำการแลกได้2ชิ้นเนี่ยแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงโบนัสเนี่ยก็กดมาที่ร้านเพชรสีสันเนี่ยจะเป็นอัญมณีเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเรื่องสีก็มีผลเนี่ยเรื่องสีจะมีผลเหมือนกันเนี่ยแล้วก็คลิปเนี่ยผมจะแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1เนี่ยก็คืออัญมณีของ ID พลังหลักร้อยล้านนะครับแล้วก็ส่วนที่2จะเป็นหลัก10ล้านเองนะครับเพื่อทุกคนเนี่ยอยากรู้ไงแบบผมเอา100ล้านมาทำเฮ้ยพี่นี่มันหลักร้อยล้านพลังก็ต่างกันดิเดี๋ยวผมเอาหลัก10ล้านมาด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเถียงกันเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่อยากโดนด่าเหมือนกันอะพอเรารู้วิธีการหาเสร็จเนี่ยเราก็มาตรงนี้เนี่ยก่อนอื่นให้เราทำการปลุกตื่นรูนเนี่ยให้เป็นกรอบทองก่อนนะครับแล้วก็มาทำการฝังอัญมณีนะครับเรื่องสีก็มีผลนะครับคือสีฟ้าแล้วก็สีแดงเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ในกิจกรรมนะแต่สิ่งที่เราหาได้ง่ายที่สุดเนี่ยคือสีขาวนะครับเรื่องสีมีผลนะคือสีฟ้ากับสีแดงจะดันพลังได้ดีกว่าสีขาวเองนะครับอ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะเวลาเราฝังเนี่ยห้ามนะครับห้ามใส่อัญมณีที่ชื่อซ้ำกันนะครับเพราะว่าอัญมณีเนี่ยถ้าเราใส่อันที่ซ้ำกันน่ะมันจะไม่ได้นะครับมันจะใส่ไม่ได้เห็นไหมก็เลยต้องทำการใส่นะครับอัญมณีที่แตกต่างกันนะครับคือถ้าเราใส่ซ้ำกันเนี่ยไม่สามารถฝังได้เผื่อบางคนแบบเฮ้ยพี่ถ้าผมใส่แบบเป็นรูนแบบเป็นอัญมณีดาบเนี่ย ผมใส่ดาบทุกอันเลยได้ไหมพี่บอกเลยนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าห้ามใส่รูนที่เป็นแบบหรือว่าอัญมณีแบบทับกันนะครับถ้าใส่ทับกันเมื่อไหร่นะครับคือไม่ได้นะคุณจะต้องเอาชื่อเหมือนกันเนี่ยมาตีบวกดาวนะครับมันก็จะมีดาวเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น2ดาว4ดาวนะครับอันนี้ก็จะเป็น2ดาว4ดาว4ดาวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดเนี่ยถอดจากอันน้อยที่สุดนะพลังหลักร้อยล้านเนี่ยว่า2ดาวเนี่ยใส่แล้วเนี่ยพลังขึ้นเท่าไหร่นะขออนุญาตถอดก่อนนะอ่ะเริ่มจาก2ดาวนะครับ2ดาวก็ใส่2ดาวไปปึ๊บมาดูว่าพลังจะขึ้นเท่าไหร่นะครับโบ๊ะ โบ๊ะ5ล้านเนี่ย2ดาวคือพลังขึ้น5ล้านนะครับเดี๋ยวมาดู4ดาวแบบสีขาวกันบ้างนะครับอ่ะถอด4ดาวนะครับแล้วกดใส่เข้าไปโบ๊ะ8ล้าน8ล้านนะครับ2ดาวคือ5ล้านนะครับ4ดาวคือ8ล้านนะครับแล้วก็ผมจะบอกใบ้ให้นิดนึงนะครับ7ดาวนะครับ21ล้าน <laughs> 7ดาวเนี่ยถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่พลังจะขึ้น21ล้านบอกเลยเนี่ยพลังอ่ะเยอะกว่าแบบเยอะกว่าทั้งทีมของบางคนอีกนะอ่ะเดี๋ยวมาดูอันอื่นกันบ้างนะครับสีแดงอะ เมื่อกี้นะครับสีขาวสีดาวใช่จะอยู่ที่8ล้านใช่เดี๋ยวผมจะลองถอดสีแดงให้ดูนะว่ามันต่างกันมากน้อยขนาดไหนปึ๊บอ่ะปึ๊บกดฝังเข้าไปโบ๊ะ8ล้านเหมือนกัน8ล้านเหมือนกันครับมาเดี๋ยวคราวนี้เรามาดู2ดาวแบบสีฟ้ากันบ้างนะครับถอดออกปุ๊บ อ่ะถอดฟึบแล้วก็ใส่ใหม่เข้าไปนะฝังโบ๊ะ โบนี่ไง5ล้าน3นะไม่ใช่5ล้านธรรมดานะ5ล้าน3นะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับคือเรื่องสีก็มีผลนะครับแล้วก็วิธีการใส่นะครับอย่าใส่อัญมณีที่เป็นชื่อซ้ำกันเนี่ยเพราะว่ามันไม่สามารถใส่ซ้ำกันได้นั่นเองนะเมื่อไหร่ที่คุณแลกมาแล้วมันซ้ำกันนะคุณต้องตีบวกดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็จาก2ดาวเนี่ยพอเวลาเราจะอัพเนี่ยเราก็ต้องใช้2อันนะครับแล้วก็จาก4ดาวเดี๋ยวผมจะพามาดู4ดาวอ่ะ4ดาวเวลาเราจะอัพเป็น5ดาวเราก็ต้องหามาอีก3อันนะครับซึ่งเดือนนึงเนี่ยเราสามารถแลกไลท์ที่สุดได้แค่2อันเท่านั้นเองนะครับคุณจะต้อง ปลดรูนให้เป็นกรอบทองก่อน แล้วก็แลกอัญมณีมาใส่นะแต่ว่าไอ้พวกสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มาให้เราแลกนะครับในกิจกรรมอยู่นะครับเผื่อใครที่อยากทำนะครับแล้วก็ อัปเดตหน้านะครับจะเป็นรูนม่วงกรอบทองนะครับตอนนี้มันมีแค่3รูนนะครับที่เป็นกรอบทองนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าตอน นี้มันมี 3
A few moments later.
ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้รูนอ่ะมันอัปเกรดมาทั้งหมด3รูนนะก็จะเป็นรูนโล่กรอบทองนะครับดาบกรอบทองนะครับแล้วก็หัวใจกรอบทองนะสำหรับใครที่อยากรู้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับของรูนต่างๆที่เป็นกรอบทองนะครับไว้ที่ช่องปักหมุดนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมต้องขอนี่ครับขออนุญาตสลับ ID ไปเป็น ID พลังหลัก10ล้านก่อนนะครับแล้วจะมาทำการสลับให้ทุกคนได้รับชมไป มาตอนนี้เราก็อยู่กับ ID พลังหลัก 10 ล้านแล้วนะครับผมจะได้ทำการ test ทั้ง 2 รูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยล้านนะครับแล้วก็หลัก 10 ล้านนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับมาฟึบนี่เป็น ID 582 ผมนะครับก็จะมีรูนนะครับหรือว่าอัญมณีนะครับที่เป็น 2 ดาว 2 อันนะเดี๋ยวผมจะถอดก่อนนะครับอ่ะถอดแล้วลองฝังสีแดงก่อนนะว่าพลังมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับสีแดงนี่คือไม่มีดาวนะอ่ะฝังไปโบ๊ะ850,000นะครับแค่สีแดงเม็ดเดียว850,000คิดดูขนาดพลังหลัก 10 ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดนะครับแล้วก็ใส่เป็นสีขาว 2 ดาวดูนะครับโบ๊ะเข้ามาโบ๊ะโห1.4 ล้าน ขนาดสีขาวนะครับ2ดาวยัง1.4 ล้านนะพลังหลัก 10 ล้านนะครับนี่ตอนนี้พลังคือผมถอดไปนะจริงๆประมาณเกือบ60 ล้านแล้วนะแต่ว่าผมซุ่มอยู่นะ <laughs> ผมซุ่มอยู่นะครับขนาดพลังหลัก 60 ล้านนะครับถอดมานะครับใส่อัญมณีสีขาว2ดาวนะครับยังขึ้นมา1.4 ล้านคิดดูดิว่ามันดันแบบดันพลังได้โคตรดีนะสำหรับอัญมณีนะแต่ก็ข้อจำกัดนะคือคุณจะต้องปลดรูนนะครับให้เป็นกรอบทองก่อนนะครับแล้วก็ทำการแลกอัญมณีชื่อเดียวกันนะเพื่อตีบวกให้ดาวมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็พลังของเราก็จะเยอะขึ้นนะเพราะมันบวกโจมตีบวกป้องกันบวกเลือดนะครับแล้วก็บวกทักษะต่างๆนะมันจะมีค่าแฝงอยู่นะของแต่ละอัญมณีเนี่ยก็ประมาณนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการสรุปเนี่ยวิธีการใส่อัญมณีแต่ละแบบนะที่ผมได้รวบรวมไว้นะเรื่องสีก็มีผลนะไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวหรือว่าสีฟ้าเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะทั้งหลักร้อยล้านแล้วก็หลัก10ล้านนะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะแบบเผื่อผมทำหลักร้อยล้านเกินอ่ะเฮ้ยพี่ทำไมไม่ทำหลัก10ล้านบ้างผมทำให้แล้วนะสำหรับหลัก10ล้านเองนะก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะดองแต้มนะครับดองแต้มรูบิกแดงนะครับเพื่อที่จะแลกรูนม่วงนะครับหรือว่าสนามแลนบิกกรอบทองมาเล่นด้วยนะเพราะว่ามันน่าจะโกงมากนะเพราะว่ามันใช้240แต้มเลยเนี่ยก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า bye bye ครับผม